ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาทดสอบอุปกรณ์นะครับ ก็ไม่รู้ว่า จะใช้ได้ไหมครับ มาดูกันนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ วันนี้ก็ มาดู ทองคำนะครับ ทองคำก็น่าสนใจที่ว่า วันนี้ก็ทะลุ 1,900 ดอลลาร์ไปแล้วนะครับ 1,900 ดอลลาร์ นี่ครับ 1,900 ดอลลาร์ ต่อ 1 ออนซ์นะครับ ก็ถือว่าเป็นราคาที่ สูง ประมาณ 9 ปีนะครับ อันนี้กราฟไม่ยืด เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ อันนี้ทำยังไงไม่รู้ ไปแล้ว ขอ refresh ใหม่ดีที โอเค นี่นะครับ ในรอบ วันที่มันขึ้นไปสูงสุดรอบที่แล้วก็ประมาณวันที่1 August นะครับ ประมาณเดือนสิงหานะครับ 2011 นะครับ อันนี้ก็ July August ก็อีกเดือนหนึ่งนะครับ ก็ครบ 9 ปีนะครับ ที่ราคาทองคำเคยขึ้นไปสูงสุดที่ ประมาณ 1,920 นะครับ แล้วก็ลงมานะครับ อยู่ที่ 1,000 กับ 53 ดอลลาร์ 1,030 ดอลลาร์ครับ ประมาณนี้ แล้วก็กลับขึ้นไปอีกนะครับ ก็ถือว่า เป็นตัวเลขที่สวยนะครับ ผมก็อยากบันทึกเป็นประวัติศาสตร์ของตัวผมเองด้วยนะครับ เพราะที่ติดตามมาก็ประมาณสัก 5 ปีนะครับ ก็ ถือว่าเป็นสิ่งที่ตื่นเต้นนะครับ เพราะเราก็รอดูอยู่ว่าจะมาเมื่อไหร่ แต่ก็ถือว่า อาทิตย์นี้นะครับ วันที่ 20 กรกฎาคม 20 ตุลานะครับ ปี 20 นะครับ เริ่มเบรกมานะครับ ในราคาประมาณ 1,817 นะครับ ก็หลังจากนั้นก็ 21 22 23 24 นะครับ วันนี้นะครับ สิ้นสัปดาห์นะครับ ก็ทำไฮทุกวันนะครับ ก็โอ้โห ก็ถือว่าแป๊บเดียวครับ ขึ้นมาเลยจาก แถวแถว 1,800 นะครับ ขึ้นมา 1,900 100 ดอลถามว่ามันเยอะไหมก็ ไม่ได้ถึงกับเยอะมากนะครับ แต่ก็มันขึ้นมาถึง 1,900 ก็ ไม่ใช่ธรรมดา ก็มีความแข็งแกร่ง ชัดเจนที่บ่งบอกว่าขึ้นมาได้นะครับ แต่ถามว่าโซนนี้เป็นโซนที่จะซื้อทองก็ไม่น่าจะเป็นโซนที่ดีเท่าไหร่นะครับ น่าจะเป็นโซนที่ขายสำหรับคนที่ถือมาข้างล่างมีกำไรเนี่ย โซนนี้ก็น่าจะเป็นการล็อกกำไร แบ่งขายนะครับ หรือจะขายหมด อันนี้ก็อยู่ที่ความพอใจนะครับ แต่โซนนี้ไม่ใช่โซนซื้อนะครับ ก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับ แต่ถามว่าโอกาสที่จะขึ้นไปได้ไหมก็อย่างที่บอกครับ คนที่มีกำไรก็ควรจะแบ่งขาย ก็กราฟก็น่าจะมีการ ปรับตัวลงนะครับ อาจจะมีการปรับตัวลงบ้างนะครับ คือการมีการผ่อนคลายในราคานะครับ มีคนทำกำไรนะครับกลับตัวลงแล้วก็จะขึ้นต่ออันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ คือถ้ามีคนรู้ก็น่าจะรวยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่โซนนี้ก็แค่ ให้เห็นว่าเป็นโซนที่ราคาขึ้นมาสวยงามมากนะครับ แต่ยืนยันว่าไม่ใช่โซนซื้อนะครับ ควรจะเป็นโซนที่แบ่งขายนะครับ หรือขายหมดนะครับสำหรับวันนี้ก็มาทดสอบระบบนะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ